ประตูพัง
เอาประตูหายไปไหนอะ
เมื่อกี้มันมันเราหมด
ประตูพัง
มันไปแล้วไปไปแล้วไปไปแล้วไปแล้ว
พี่ได้พี่รู้ cursor เมาส์พี่
เปิดอะไรอ่ะวิ่งสองพันเก้าสองพันเก้าสองพันเก้า
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
กูกู
พี่เฟิร์สพี่เฟิร์ส
โอ้ย
พี่เฟิร์สพี่เฟิร์สเป็นเฮ้ย
อะไรอ่ะกูเป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ว้า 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 ว้า
เฮ้ยเฮ้ยอย่าดันมาไม่
เปิดประตู ว้า ว้า มึงกลัวอะไรกูเนี่ย กูเป็นคนดีเพื่อน
โอ้ยเยี่ยมสู้กันเหรอ มึงสู้กัน
โอ้
อย่าอย่าให้อ้วกโดน
เสียงไม่ขึ้นกัน เสียงกันเป็นนั้น
เบิร์ด
เสียงกูเกิดอะไรขึ้นเด้อ
เสียงอะไรเนี่ยเสียงตะกี้แบบ
เสียงเสียงของมันเองเหรอ
มันไม่ได้เสียงพี่เลย
เสียงกู